สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม AllArmGamer วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสุ่มตู้กาชารวมตัวละคร EX กันนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีฝ่า กดเข้าไปที่ตู้กาชานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่กาชา Step Up นะครับผม 5 step ฉลองเปิดตัวครบ 2,400 วัน Super Bounty Fest ชุดที่ 2 โอเคไหนขอดู drop rate หน่อยซิ drop rate drop rate 4 ดาวอยู่ที่ 7% 3 ดาวอยู่ที่ 35% แล้วก็ 2 ดาวอยู่ที่ 58% นะครับ แล้วก็สำหรับ drop rate ของตัว EX นะครับผมอยู่ที่ 0.011111% นะครับผม โอ้โห drop rate นรกมากครับผม โอเค โอ้โห หลายตัวนะครับเนี่ย EX หลายตัวเลย โอ้หลายตัวเลย หลายตัวเลย โอเค แล้วก็สำหรับตัว 4 ดาวธรรมดานะครับผม 0.0450331% นะครับ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับผม ผมขอตัวละคร EX ที่ผมยังไม่เคยมีนะผม ผมขอตัวละคร EX ที่ผมยังไม่เคยมี แล้วก็ยังไม่เวล100นะครับ ขอแค่นี้พอเลยครับผม จะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับผม ขอสักตัว แล้วก็ส่วนตัวละคร EX ที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะผมก็ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด กี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวผม EX 15 ตัวนะครับณตอนนี้ที่ผมมีนะครับผม โอเคนะไปเราไปสุ่มกันดีฝ่าครับผม แล้วก็ผมจะมีงบอยู่ให้ทั้งหมด 1,000 เพชรนะครับผม มีงบให้อยู่ 1,000 เพชรนะครับ ขอ EX ตัวเดียวพอครับผม จะเป็นตัวอะไรก็ได้ แล้วก็ขอยังไม่เวล100นะครับผม ขอแค่นี้พอเลยครับ โอเค 20 เพชรแรกครับผม จัดไป let's go อุ้ยยังไง ยังไงเอ้ย กล่องมาเลยว่ายังไง ธงดำ โอ้โห มาเป็นตี้กล่องสวยแต่14 GR โอ้โห น่าจะเกลือนะครับ ภูดำ ภูฟ้าธงดำข้ามดีกว่า โอเค เรียบร้อยครับ ลาก่อน เกลือครับผม ครั้งแรกก็เกลือกันไปนะครับ ต่อไปเป็นครั้งที่ 2ครับผม อีก 30 เพชรจัดไป โอ้โห เพื่อนไม่ครบ กล่องน้ำตาล ธงทอง 32 GR ป่ะโอ้32 GR โอ้โห ภูแดง ข้ามดีกว่าไม่น่ามาโอ้โหโอเคสีดาวมาตัวหนึ่งครับผม คาเวนดิสว่ะสายหมัดสีเขียวโอเวล100ไปแล้ว โอเคต่อไปเป็น ครั้งที่3นะครับผมเสีย40เพชรการันตีตัวละคร4ดาว จัดไปดีครับผม ขอละ EX ขอละขอตัวเดียวพอ ยังไงโอ้โหไม่มีกล่องเลยธงแดง32 GR มาเป็นตีแม่งเอ้ยไม่ perfect เลยวะ ธงแดงภูแดง ข้ามไม่น่ามาโอเคครับผมโอ้โห โอเคสายหมัดสีเขียวโอ้ย เวล100ไปแล้วโอเค ต่อไปครั้งที่4ครับผมเสีย40เพชรการันตีตัวละคร4ดาว มาเป็นแก๊งสวย กล่องสวย โอ้ยธงแดง เท่าไหร่อ่ะ27 GR โอเค ธงแดงภูทองข้ามดีกว่าไม่น่ามาโอเคได้ตัวละครสีดาวมา2ตัว กัปตันคิดแล้วก็โรบินแต่เวล100หมดแล้ว <laughs> โอ้ได้แต่ตัวเวล100ทั้งนั้นเลยอ่ะ ต่อไปครั้งที่5ครับผม การันตีตัวละครระดับตำนานเสีย50เพชรจัดไป ยังไงโอเค มาเป็นตี้กินเบชอปเปอร์กล่องสวยธงสวย14 GR โอ้โห เกือบ perfect แล้วแม่งเอ้ย ธงทองภูแดงข้ามแล้วกัน โอเคครับผมก็อตเอเนล สายโล่สีฟ้า ยังไม่เวล100ครับผมจากเวล90กลายเป็นเวล95ก็ได้อยู่ ไปต่อไปครับผม ครั้งที่2นะครับผมรอบที่2นะครับ step 1 20เพชรจัดไป ขอ EX สักตัว ขอ EX สักตัวตัวอะไรก็ได้ยังไม่เวล100ขอแค่นี้พอ กล่องสวยธงแดง27 GR ธงแดงภูทอง โอเคได้อิโชมาครับผมสายหมัดสีฟ้า แล้วก็เรียบร้อยครับผม จาก5ดาวเป็น6ดาวครับผมจากเวล97กลายเป็นเวล100ครับโอเค เวล100อีกตัว สวยพี่สวย โอเคไปต่อครับผม30เพส โอ้โหไม่มาแม่ง ธงแดง27 GR ธงแดงภูแดงโอเคข้าม เรียบร้อย เกลือครับผม ไม่ได้สีดาวสักตัว อีก40เพชรจัดไป ขอละ EX ขอละโอ้โหกล่องน้ำตาล ธงทอง27 GR โอ้ ธงทองภูแดงข้าม โอเคครับ ได้มังกี้ดีลูฟี่มาใส่หมัดสีฟ้า จากเวล90กลายเป็นเวล95เอาเว้ยใกล้เวล100แล้วไปต่อครับผม40เพชร แม่งเอ้ยออกยากกว่า EX มันออกโคตรยากเลย กล่องสวย เอาว่ะยังไงธงอะธงดำโอ้โห32 GR แม่งเอ้ยถ้าธงทองได้ดีมากเลยอะ ธงดำภูฟ้าข้ามดีกว่าไม่น่ามา โอเคโอ้โห ได้เพโลน่ามาว่ะโอ้โหใส่วิ่งสีเขียวเวล100ไปนานแล้ว โอเคอีก50เพชรแม่งไม่ออกว่ะ EX ขอสักตัว เอาว่ะนามิชอปเปอร์ โหกล่องน้ำตาลธงแดงโอ้32 GR โอเค ไม่น่ามา ธงแดงภูทอง32 GR ข้ามดีกว่าเฮ้ยมาว่ะสายโล่ว่ะ ใครครับเนี่ย โอเค ได้อยู่ สายโล่สีแดงชูก้ายังไม่เคยได้หรอวะตัวนี้โอ้โห ตัวใหม่ว่ะยังไม่เคยได้ โอเคได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งก็โอเคโอเค ตัวที่ยังไม่เคยมี โอเค จัดไป ยาวๆครับยาวๆยาวๆ ขอละเว้ย EX แม่งขอตัวเดียวโอเคนามิ อูซบกล่องสวยธงแดง32 GR ป่ะ27 GR แน่เลย โอเคโอ้ ธงแดงภูทอง27 GR ข้ามครับผมโอ้โหบอนซาลิโนโอเคคิซารุ ใส่วิ่งสีเขียว โอเคสวยเวล up ดาว up จาก4ดาวเป็น5ดาวจากเวล73กลายเป็นเวล80เยี่ยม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 โอเคไปลุยกันต่อครับผม แม่งเอ้ย เอ้ยนามิอุซบอีกแล้วโอเคยังไง กล่องอะกล่องอะไรทองทองทองว่ะทองทองกล่องสวยทองทอง32 GR เอาว่ะ จะมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นว่ะมีลุ้นมีลุ้นภูทองเอาเว้ย EX ขอสักตัว ขอสักตัว EX 32 GR ทองทองภูทองเอาว่ะ มันต้องมาแล้วปะโอ้ยสายโล่ใครครับเนี่ย ใครครับโอ้ยกัปตันคิดโอเค เวล100ไปแล้วดิโอ้โหแม่ง สายโล่สีเขียวกัปตันคิด ยังไงมีอีกไหม มีอีกไหม เอาว่ะสายหมัดนะผมใครครับ โอเค ได้แจ็คมาครับผม โอเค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  สายหมัดสีเขียวแจ็คโอเคยังไม่เรียบร้อย โอเคมาอีกหนึ่งสายโล่ครับผมใครครับ โอ้ยเฮ้ยกราฟว่ะ สายหมัดสีแดงเวล100ไปแล้วเสียดาย มีอีกไหมมีอีกไหม ขอ EX สักตัวเหอะ ได้โปรดละ ยังไงโอเคสายโล่ครับผม ใครครับเอ้ยมาอีกหนึ่งว่ะโอเคหุยตัว legend ออกเยอะมากเลย เพจวันว่ะโอเคสายโล่สีแดง กูตัว legend ออกเยอะมากครับผม เฮ้ยเอาว่ะโอเคเลย แจ็คเพจวัน โอเคแจ็คจากเวล81กลายเป็นเวล86เพจวันจากเวล60กลายเป็นเวล70โหตัวละครกี่ดาว4ดาวกี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 4ตัวโอ้โหคุ้ม โอเคไป let's go ครับผม ไม่มาว่ะแต่ EX แม่งไม่มาว่ะโอเคจินเบโซโล เอ้ยกล่องทองทองทอง กี่ GR 14 GR โอ้ ธงทองภูแดง14 GR ไม่น่ามาข้ามไปโอ้โหอาลองตัวอย่างเก่าเลย สายหมัดสีฟ้า โอ้ยมาหน่อยเออมาหน่อยเฮ้ย EX บุ๊กโซโลยังไงครับกล่องสวยครับธงแดงว่ะแม่ง32 GR ต้องดูภูอ่ะ ภูอะไรถ้าภูทองน่าลุ้นอยู่ ภูแดงข้ามดีฝ่าไม่น่ามาโอเคโอ้โหได้คุมะมา สายโล่สีฟ้า จากเวล80กลายเป็นเวล85หุย EX แม่งออกยากจัด <laughs> โอเคอีก50เพชรจัดไป ออกหน่อยเฮ้ย EX แม่งไม่มาเลยว่ะ เอาว่ะโซโลนามิยังไงกล่องสวยธงไรธงแดงอีกแล้วแม่ง โอ้โห27 GR ยังไงธงแดงภูทองข้ามดีกว่าไม่น่ามาโอ้ยคุซันว่ะ สายโล่สีฟ้า โอเค เวล up ดาว up จากเวล70กลายเป็นเวล80สวยพี่สวย ขอ EX สักตัวได้โปรดละ เอ้ยแฟรงกี้กับซันจิโอ้โหแต่กล่องไม่สวยธงไม่สวย27 GR ข้ามแล้วกันธงแดงภูทองไม่น่ามา นั่นไงเรียบร้อย เวล100ไปนานแล้วไปลุยกันต่อครับผม เอ๋ยจินเบชอปเปอร์โอ้โหโล่งเลย โหข้ามเลย เอาแต่ออก2ตัวว่ะสีดาว2ตัว โอเคยุทธัดคิดครับผมสายหมัดสีฟ้า แล้วก็โซโลโอเคเวล up ดาว up จากเวล74กลายเป็นเวล80จาก4ดาวเป็น5ดาวโอเคได้โย เห็นโล่มางี้แม่งนึกว่าจะไม่มาเลย4ดาวโอ้โหโล่งอีกแล้ว อุ้ยแต่กล่องมาโอเค แต่เพื่อนไม่ครบว่ะ เฮ้ยกล่องสวยธงสวย32 GR แม่งไม่ใช่27 GR โอ้ย ธงทองภูแดงข้ามดีกว่าโอ้ยซันจิ เวล100ไปแล้ว ต่อไปครับผม แม่ง EX ไม่ออกเลยว่ะ EX เงียบจัด โอ้โหเพื่อนไม่ครบอีกแล้วแต่กล่องสวย ธงทองวะธงทอง32 GR ไป โอ้27 GR แม่งเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย EX ไม่มาเลยธงทองภูทองเอาว่ะข้ามแล้วกันไม่น่ามาโอ้โหกัปตันคิด เฮ้ยสายโล่สีแดง EX มาหน่อยเฮ้อโอเค โรบินโซโล กล่องสวยธงไม่สวย32 GR ถ้าธงทองนั้นแบบดีมากเลยอะ ธงดำภูทองว่ะ ข้ามแล้วกันไม่น่ามา โอเคโอ้โหได้วีวีมาวีวีแอนการูสายวิ่งสีแดง จากเวล80กลายเป็นเวล85โอ้ย โอเค รอบที่5ครับผมรอบสุดท้ายแล้ว แม่งเอ้ย EX ไม่มาสักตัวเลย โอ้โหแม่งเอ้ย กล่องน้ำตาลภูทองเอ้ยธงทอง14 GR โอ้แม่งเอ้ยข้ามไป หัวจะปวดว่ะ ไม่ออกเลยอ่ะโอ้โห EX โอ้โหเงียบกริบ กล่องน้ำตาลภูทองไอ้ธงทองโอ้โห14 GR แม่งเอ้ยข้ามไป เกลืออีกแล้วครับท่าน โอ้โหออกยากว่ะ EX แม่งออกโคตรยากเลยโอเคแฟรงกี้โซโลโอ้โหแต่ ไม่มีกล่องเลย ธงทอง32 GR โอ้โหแม่งเอ้ยถ้ามีกล่องจะดีมากเลยอะ ภูทองอีกข้ามดีกว่า โอเคได้เปรูมา สายหมัดสีฟ้า จากเวล60กลายเป็นเวล70โอ้ยชีวิต อีก2รอบโอ้ my god EX EX ไม่มาเลย เอาว่ะ โรบินซันจิ ยังไงกล่องสวยธงสวย32 GR ไปนั่นแหละสวย ภูแดงโอเคขอลุ้นสักหน่อยแล้วกันเอาว่ะสายหมัดมาครับผม ยังไงครับใครครับเนี่ย โอ้โหได้นี่มาโอ้โห ดีอาร์เมนเต้สายหมัดสีฟ้าว่ะ เอ้ยสายหมัดสีเขียวครับผมโทษครับโทษ สายหมัดสีเขียวสีฟ้าอะไรล่ะ ยังไงครับเนี่ยยังไงมาไหม EX มาไหม EX มาไหม EX สายวิ่งโอเคยังไงใครครับ โอ้ยโดฟามิงโก โอเคยังไม่เวล100ก็โอเคอยู่แหละ มีอีกไหม มีอีกไหม มาอีกหนึ่งว่ะสายโล่ ใครครับโอ้ยเพโรน่า สายโล่สีฟ้าโอ้ยเวล100ไปแล้ว โอเคสีดาว3ตัว โดฟามิงโกจากเวล90กลายเป็นเวล95แล้วก็ ดีอาร์มันเต้ครับผมเวล80กลายเป็นเวล85โอเค เฮ้ย ต่อไปครั้งสุดท้ายครับผม ไม่นะ EX ขอละ โอเค ซันจิกับโรบินกล่องสวยโอ้โหธงไม่สวย27 GR ป่ะ27 GR โอ้โห ธงแดงภูแดงโอ้ข้ามดีกว่าไม่น่ามาโอเคอุ้ยเป็นนี่ เป็นลูฟี่ เกียร์4เบลแมนโอ้ เวล100ไปแล้วอ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหเกลือ เกลือโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลยโอ้โห ไม่นะ โอเคโอเคโอเคโอ้โห ยับว่ะคลิปนี้ เหลือ 4,100 เพชรไม่เป็นไรมีเพชรในกล่องจดหมายอยู่รับไปให้หมดไป โอเคจาก 4,100 กลายเป็น 4,586 อ่ะ ไม่ไหวว่ะโอ้โหสุดๆ ใจแทบพัง อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมกันด้วยนะครับ และพวกเราจะมุ่งหน้าสู่ 7,000 ซับไปด้วยกันนะครับผม และทั้งไงก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปละกันนะครับผม Bye bye see you again ครับ ขอให้ทุกๆคนโชคดีในการสุ่มนะครับผมขอให้ไม่เกลือเหมือนผมนะครับ